สวัสดีครับ อยากได้สคริปต์กันใช่ไหมครับ วันนี้มีสคริปต์ตัวที่ดีมากๆครับ เป็นตัวที่ทำไก่ตันให้เลยนะครับทำโอเด้งทำโซกีต้า ทำทุกอย่างเลยนะครับ นี่ นี่นะครับ นี่แฟตเมนต์เขาก็จะฟาร์มให้ประมาณหนึ่งล้านนะใช่ไหมพันหมื่นให้ประมาณหนึ่งแสนนะครับ แล้วก็ทำดาบตามนี้เลยครับ แล้วก็กันก็ตามนี้เลย ใช้สคริปต์เลยนะ นี่ดูเลยนะครับทุกคนอ่า มันมันเอาไฮคีให้เลยนะนี่ครับทุกคน เห็นไหมเห็นไหม มันก็จะตีให้เราเลยนะครับ นี่นะครับฝากเลย แล้วมันก็จะใส่อะไรให้หมดเลยนะ ใส่ โค้ดอะไรให้หมดเลยนะครับทุกคนนี่มันก็จะมีทุก quest ให้เลยนะครับ นี่โคตรดีอะครับทุกคนนี่ทุกคนต้องเก็บไว้บ้างเลยนะ ดีมากเลยนะครับทุกคนทุกคนต้องใส่ไว้แล้วบ้างนะเนี่ย มันจะเป็นแบบนี้เลยครับทุกคน นี่ทุกคนดูดิ โอ้โหใครอยากได้สคริปต์ก็ต้องกดติดตามกดไลค์ก่อนนะครับ วันนี้มาแจกแล้วก็บ๊ายบายนะครับ